อ๋อตอนนี้ก็ยังไม่ได้แก้ครับใช่ครับตอนนี้ก็ยังปวดหลังเหมือนเดิมใช่ครับมันก็ปวดเหมือนเหมือนมีคนขี่คอครับใช่บางหมอก็เห็นเป็นเด็กบางหมอก็เห็นเป็นผู้หญิงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเราเคยเจอคนขี่คอเจออะไรขี่คอแล้วมันรู้สึกปวดเราอาจจะคิดไปเองอาจจะทำงานหนักเองก็ได้ไปหมอในด้านของวิทยาศาสตร์หรือด้านของหมอที่เป็นอันเนี้ยไปหาหมดแล้วเหลือแค่ไสยศาสตร์อย่างเดียวตอนเนี้ยผมเชื่อนะครับแต่แต่ผมแค่ไม่ ไม่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองก็ก็ก็กลัวครับก็กลัวแต่ยังต่อต้านตัวเองอยู่ว่าแบบเอ้ยมันจะ ทำจริงๆเหรอวะแล้วแบบแล้วแบบมันจะมันจะเป็นแบบนี้ไปไปถึงไหนอย่างเงี้ยมันเจอเจอแบบ อ่าหุ่นปั้นในกระเป๋าตัวเองอย่างเงี้ยครับมันมันมันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยเลยอาจจะ
แล้วมันมาได้ไงอ่ะ
นั่นน่ะสิครับเขาอาจเขาก็บอกว่าอาจจะเป็นคนใกล้ตัวแต่ผมบอกว่ากระเป๋าผมผมผมก็ มันมันมีแต่เสื้อผ้าผมก็วางไว้วิธีแก้มันคือต้องต้องเดินทางไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้หาคนนั้นหาคนนี้อย่างเงี้ยครับผมก็ตอนนี้ผมก็กลับไปหาแม่แล้วก็เอาผ้าสิ้นของแม่มาไว้อย่างอย่างนี้อยู่อย่างเงี้ยครับ
ณตอนนั้นได้ไป